หลังนี่ไม่เจ็บเลยนะพี่ถ้าเป็นหลังกับตรงตรงอื่น ยาชามันกินได้ตอนนี้ยาชามันกินไม่เข้า เอาแค่ตรงตรงที่ที่สักอะนะคะอาจารย์
อืมเจ็บ
อืมเจ็บตื้ดเลย บางคนสักสดเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่อยากเสียตังค่ายาชาแล้วดูคนค่ะ
อืมไม่ไหว อืม
อ่าโอเคอาจารย์พอละ